สวัสดีค่ะทุกคนค่ะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro ต o r a Tarot มีคนนอนกินนมอยู่นะคะ ปล่อยให้เขานอนกินนมไปตรงนี้นะคะ ก็อ่ะมาดูพลังงานกันหน่อยซิว่า energy นี้เป็นอย่างไรกันบ้าง อันนี้คือพลังงานในช่วงการอัดคลิปของช่วงเทศกาลฮาโลวีนนะคะ ไข่ก็จะมาเป็นแบบนู่นนี่นั่น เป็นออกแบบแนวแบบฮาโลวีนอะไรแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวมีคลิปอื่นๆให้อีกนะคะ ก็รอติดตามกันด้วยสำหรับตรงนี้เป็นพลังงานของ random ความรักชาวธาตุลมค่ะ ชาวธาตุลมได้แก่ผู้ที่เกิดในราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เมถุนตุลแล้วก็กุม นะคะเมถุนตุลกุมถ้าคุณมีความเกี่ยวข้องกับเมถุนตุลกุมมาดูคลิปนี้ได้แล้วก็ ใครที่เป็นชาวส่องของเมถุนตุลกุมก็ มาดูคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะมาส่องมาอะไรแบบนี้ได้แต่เปิดใจให้กว้างนะคะพลังงานมันเป็น random ของหลายๆท่านนะ พวกคลิปใน YouTube ต่างๆอ่ะมันเป็นพลังงานของหลายๆท่านหมดเพราะฉะนั้นเปิดใจค่ะบางทีมันอาจจะตรงกับเรามากๆบางทีมันอาจจะตรงกับคนอื่นเลยแบบนี้ โอเคนะก็ใครต้องการจะดูตรงเลยหรือพลังงานของคุณเองหรือถามไพ่ได้เองอะไรแบบเนี้ยก็จะต้องมาดูส่วนตัวถ้าดูส่วนตัวก็คือจองคิวกับไข่ที่ LINE ของไข่ KHIDOZ นะคะรายละเอียดก็คือเดี๋ยวเวลาแอดไลน์มาไข่ก็จะมีแบบบอกรายละเอียดให้อีกอะไรแบบนี้แต่ขอความกรุณาสำหรับผู้ที่ต้องการจะจองคิวเท่านั้น สำหรับผู้ที่ต้องการจะสอบถามรายละเอียดและจองคิวการดูดวงเท่านั้นนะคะไม่ขออนุญาตนะ คือเหมือนคล้ายๆกับบางท่านอะแต่มันเป็นส่วนน้อยแอดมาแล้วเงียบหรือแอดมาแล้วทิ้งอะขอความกรุณานะคะขอพื้นที่ให้กับผู้อื่นที่ต้องการจะแอดมาเพื่อมาดูดวงจริงเพราะว่าไลน์นี้เป็นไลน์ส่วนตัวของไข่กับไลน์ดูดวงเท่านั้นทีนี้เดี๋ยวมาดูพลังงานกันนะคะว่า energy นี้เป็นอย่างไรกันบ้างก็อยู่ในช่วงเดือนของคลิปที่เข้าเดือนพฤศจิกายนนะคะมาดูกันซิเช็คพลังงานหน่อยของธาตุลมนะคะความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมในช่วง เดือนพฤศจิกายนความรักความสัมพันธ์ในเดือนพฤศจิกายนของชาวเมถุนตุลกุมพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้างขอดูไพ่หน่อยสิ ขอดูไพ่หน่อยความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุนตุลกุมขอดูไพ่หน่อย ขอดูพลังงานแรนดอมตรงนี้นะคะว่าพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมเป็นอย่างไรบ้างขอดูหน่อย พลังงานมีstay optimistic about your love life นะคะคิดบวกให้มากในเรื่องของความรักค่ะโอเค ต้องบอกว่าพลังงานนี้มันดีมากและพลังงานนี้ไข่ต้องบอกนะว่าไข่อ่ะเป็นคนหนึ่งที่เชื่อศรัทธาและทำและเห็นผลจากพลังงานนี้ Stay optimistic about your love life. Positive thinking and faith will bring you romance.
คือ เหมือนคล้ายๆกับการที่เรามี energy บวกๆอะ แล้วเราเชื่อมั่นในสิ่งดีๆอะไม่ว่ามันจะเป็นยังไงอะมันก็จะดึงอะไรดีๆเข้ามา แล้วเราก็ทำดีคิดดี ภาวนาในสิ่งที่ดีนะคะ แล้วก็มีความเชื่อมั่นในทางที่ดี มันก็จะเหมือนคล้ายๆกับมีปาฏิหาริย์ที่ดีเกิดขึ้นในความรักได้แล้วก็ต้องบอกว่าพลังงานไพ่ขึ้นมาในสถานนี้มันมีธาตุลมบางท่านในกองโทษ ในกอง อัดคลิปพวก pick a card ก็จะติดพูดคำว่ากองเนาะ ก็มันจะเหมือนคล้ายๆกับว่ามีคนตรงนี้ของธาตุลมบางท่านนะที่แบบว่า มีความที่แบบ เชื่อมั่นและศรัทธาและคิดบวกในเรื่องของชีวิตตัวเองและชีวิตรัก เพราะมันมีไพ่นี้ keyword ในวันนี้ของคุณนะคะ ของไพ่นางฟ้าคือ trust ค่ะ This situation is calling for you to have faith ไพ่ของคุณมี positive thinking and faith faith ที่เป็น FAITH นี่คือพลังงานของความที่หมายถึงศรัทธาไพ่ที่คุณมีพลังงานของความเชื่อมั่นในพลังงานรัก เชื่อมั่นในศรัทธา เชื่อมั่นในปาฏิหาริย์ พลังงานนี้มี energy ที่ดีมากอยู่ตรงนี้ของไพ่นางฟ้าที่เป็น guideline ให้ตรงนี้ คือต้องบอกว่ามันเป็นพลังงานกว้างและ random เพราะฉะนั้นคือมันจะมีทั้งคนที่มีพลังงานที่คุณมีคิดบวก คุณมีความเชื่อมั่น แต่ไพ่นี้ต้องการจะมาสื่อให้สำหรับชาวธาตุลมในวันนี้บางท่านที่รู้สึกว่าคุณ lost หรือคุณขาดพลังงานเหล่านี้ไป เช่น ขาดการคิดบวก ขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง ขาดความเชื่อมั่นใน พลังงานชีวิตที่ดี ขาดความเชื่อมั่นศรัทธาในความรักอะไรแบบนี้ ขอให้มีพลังงานเหล่านี้อยู่เสมอนะคะ ทีนี้ขอมาดูพลังงาน energy ของชาวธาตุลมหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างหน่อยดูซิขอดูพลังงานชาวธาตุลมหน่อยสิเป็นยังไงบ้างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม ชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์เมถุนตุลกุมพลังงานเป็นอย่างไรกันบ้างขอดูหน่อยนะคะ โอ้ว้าว คุณจะได้มีการเริ่มอะไรบางอย่างใหม่ๆ หมายถึงว่าเขาเรียกว่าไม่ว่าจะมีการที่แบบ ห่างกับใครหรือใครห่างคุณอะไรแบบนี้ในความสัมพันธ์ หรืออะไรก็ตามแต่นะ แต่คุณจะได้เหมือนคล้ายๆว่าได้รู้สึกถึงความที่มีพลังงานที่แข็งแกร่ง หรือ foundation หรือรากฐานที่ดี หรือความมั่นคงในความรักที่มันมีอะไรบางอย่างดีๆ รออยู่ตรงนี้ เพราะว่าไพ่ปิดของพลังงานกองแรกนี้เป็นไพ่ที่ดีมากและเป็นไพ่ใหญ่ เป็นไพ่พลังงานที่บวกที่สุดเลยค่ะ ไพ่คุณมีไพ่พลังงานบวกตั้งแต่นางฟ้าแล้วไพ่ทาโร่ในพลังงานคุณ มีพลังงานนางฟ้าที่เป็น energy บวกมากๆ เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามีไพ่อะไรขึ้นก่อนบ้างนะคะ ไพ่พลังงานตรงนี้เนี่ย ต้องบอกว่าสามารถเกี่ยวกับคนที่เป็นธาตุน้ำธาตุไฟได้โดยตรงเลย เกี่ยวข้องกับคนธาตุน้ำธาตุไฟได้โดยตรง แล้วก็สามารถธาตุดินได้ แต่ว่าจะเด่นที่ธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไฟด้วยอยู่ตรงนี้ พลังงานมี5ดาบนะคะ5ดาบคือตรงนี้มันเป็นสถานการณ์และมันเป็นใบแรกด้วยเพราะฉะนั้นคือมันจะมีธาตุลมมาธาตุนี้ที่แบบว่าคุณน่ะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ หรืออาจจะเป็นใครของคุณที่แบบมีการแบบว่า มีการเดินจากในความสัมพันธ์ หรือแบบว่าเป็นเหมือนพลังงานที่ไม่แบบไม่สามารถไปต่อกับสถานการณ์ หรือไม่สามารถไปต่อกับใครบางคนได้ อาจจะเป็นพลังงานในช่วงใกล้ๆตรงนี้ หรืออาจจะเป็นในช่วงที่แบบเกิดมาก่อน ไม่ใกล้ไม่ไกลจากวันนี้ได้ นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเปิด โคโค่เมลอนต่อให้เอเดนก่อน โอเค <laughs> โอเค ก็เนี่ยแหละไพ่มันมีพลังงานในลักษณะแบบนี้ ถ้าไม่ใช่ตัวคุณเดินจากหรือแบบว่า โอเค ไม่เอาแล้วกับคนนี้ หรือไม่เอาแล้วกับความสัมพันธ์นี้ หรือไม่เอาแล้วกับสถานการณ์ต่างๆ อะไรแบบเนี้ย มันก็จะมีการที่เดินจากหรือเดินแบบว่า จบเดินห่างจากอะไรบางอย่างตรงนี้ได้ ทีนี้ พลังงานเนี่ย มันมี energy นี้หนึ่งเหรียญ คือ ไพ่มันเป็นพลังงานไพ่เข้าหาด้วยอ่ะ มันเป็นพลังงานที่ดีนะ มันเป็นพลังงานที่ดีตรงที่ว่าคือ มันจะมีเหมือนคล้ายๆกับว่าความมั่นคงบางอย่าง หรือการมีโอกาสที่มันเป็นพลังงานที่รักที่แข็งแกร่ง หรือรักที่ เริ่มไปในทางที่มั่นคง อย่างเช่นว่าถ้าสมมติว่าอย่างเช่นเป็นชาวลมที่รู้สึกว่าเฮ้ย คุณดีลกับใครแล้วรู้สึกว่ามันไม่โอเค มีคนเดินจากไปโอเคค่ะ เริ่มมีพลังงานบวกและศรัทธาว่าคุณจะเริ่มใหม่ในทางที่ดีได้ หรือจะเริ่มพลังงานในทางที่แบบมันแบบเป็นรักที่มั่นคงได้ อยู่ข้างหน้าหลังจากนี้ แล้วก็ถ้าไม่งั้นก็คือมันจะเป็นชาวธาตุลมบางท่านน่ะที่แบบว่าคุณอาจจะรู้สึกแบบนี้แล้วคุณว่าโอเคอ่ะไม่เป็นไร ถ้าอะไรที่มันแบบไม่ไอ้นี่ฉันขอเจอในสิ่งที่แบบว่าเป็นสิ่งที่ดีมากกว่านี้ดีกว่าอะไรแบบนี้นะคะ มันจะมีคนที่รู้สึกแบบนี้ได้ด้วย มันมีพลังงานตรงนี้ที่เป็นลักษณะของ proposal อยู่ตรงนี้ได้ด้วย หรือพลังงานของการแบบว่าการเริ่ม เพราะมันเป็นไพ่เลขหนึ่งของหนึ่งเหรียญ ซึ่งหนึ่งเหรียญเนี่ยมันจะเป็นการเริ่มที่มั่นคงมาก แต่บางครั้งในการเริ่มบางอย่างมันอาจจะต้องใช้ในเรื่องของ เวลานิดหนึ่ง เพราะด้วยอิทธิพลเหรียญด้วย แล้วก็มาเป็นไพ่เลขหนึ่ง ทีนี้นะคะ ไพ่มีพลังงานตรงนี้ด้วยเด็กถือดาบ อ่ะ เป็นไพ่ลม ก็ต้องบอกว่า คืออย่างนี้ พลังงานนี้มันสามารถที่จะหมายถึงลมเดียวกับลมได้ แต่ว่าเป็นแบบเมถุนตุลกุมดิวด้วยกันเองก็ได้ แต่ในนึงคือไพ่นี้มันจะเป็นลักษณะที่ว่า มันจะมีบางคนตรงนี้ที่มีความที่แบบ เขาเรียกว่าเอาแต่ใจบ้าง ดื้อดึงดื้อรั้นบ้าง แต่ว่าบางครั้งมันจะมีข้อดีตรงที่ว่าถ้าสมมติว่าอย่างเช่น คุณเป็นคนที่แบบเอาแต่ใจตัวเองในทางที่ดีอ่ะ มันก็จะดีมากค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะ แล้วก็ไพ่นี้ยังหมายถึงอีกในหนึ่งก็คือว่ามันมีคู่บางคู่ตรงเนี้ย มันมีความส่องกันด้วยสำหรับบางคู่บางสถานการณ์ โดยเฉพาะคนที่แบบว่าอย่างเช่นคนที่มีใครที่แบบว่าเดินจากคุณไปแล้วเหมือนคล้ายๆกับคุณยังแบบ ยังมีความแบบรู้สึกค้างๆคาๆอยู่อะไรแบบเนี้ย มันจะมีความอยากรู้อยากส่องอะไรแบบนี้ ทีนี้ไพ่ตรงนี้นะคะ มีพลังงานนี้ ลมในคลิปนี้เป็นพลังงานอีก energy หนึ่งที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติโดยตรง เพราะมีพลังงานนี้ Chariot นะคะ ไพ่กรกฎ ต้องบอกว่าไพ่นี้เป็นพลังงานที่ตัวแทนลักษณะที่ว่า เป็นชาวธาตุลมบางท่านที่คุณอาจจะต้องมีเรื่องของความรักที่ challenge หรือท้าทายในชีวิตรักด้วย แต่ว่ามันมีชัยชนะอยู่นะ แต่ว่าชัยชนะก็คือมันอาจจะต้องแบบว่าเหมือนแบบ มันต้องแบบบุกป่าฝ่าดงอะไรแบบถ้าเป็นภาษาไทยแบบสำนวนเทียบอะไรแบบนี้หรือแบบว่าเขาเรียกว่า ต้องมีในเรื่องของการท้าทายอะไรแบบนี้นะ แล้วเหมือนแค่แบบชีวิตมีสีสันอะไรแบบนี้ <laughs> แล้วก็พลังงานนี้เป็น energy ที่หมายถึงชาวต่างชาติได้ด้วยค่ะแล้วก็เป็นหมายถึงคนที่เกี่ยวข้องกับกรกฎได้ด้วยอยู่ตรงนี้ ชาวเมถุนตุลกุมนี้คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุน้ำกรกฎแล้วก็พลังงานในลักษณะนี้เป็นบางคนที่สามารถเกี่ยวกับเครื่องแบบได้ด้วยคุณอาจจะเป็นคนที่อยู่ในเครื่องแบบทำงานอยู่ในองค์กรอะไรบางอย่างที่แบบมียูนิฟอร์มเครื่องแบบหรือคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนในลักษณะนั้นได้ เช่นต่างชาติหรือคนในเครื่องแบบเพราะอะไรไพ่คุณปิดท้ายดีมาก The Sun กรีดค่ะกรีดกรีดกรีดพลังงานบวกมากๆไพ่คุณมี positive energy positive thinking optimistic energy ที่มาตั้งแต่ไพ่นางฟ้าแล้วแล้วก็มีไพ่ trust ด้วย คือขอให้คุณเชื่อมั่นในสิ่งดีๆอ่ะไพ่ The Sun เนี้ยมันคือสิ่งดีๆที่จะมีให้กับคุณตรงนี้ บางคนอาจจะมีอยู่แล้ว หรือบางคนกำลังมีเข้ามา นะคะ ไพ่มันเป็นพลังงานบวกมาก แล้วก็พลังงานนี้เป็นอีก energy หนึ่งที่ย้ำว่ามีธาตุลมบางท่านตรงนี้ดิวกับชาวต่างชาติได้อย่างแน่นอน ดิวกับชาวต่างชาติได้ตรงๆเลย พลังงานดีนะ แล้วก็บางคนดิวกับสิงห์ได้ด้วย จะเป็นชาวธาตุลมที่ดิวกับสิงห์ได้ด้วย หรือดิวกับกรกฎได้ด้วยนะคะ ขอมาดูพลังงาน energy ของพวกแบบคนที่เกี่ยวข้องหรือพวกลักษณะของ soulmate หน่อยสิว่าแบบ พวก soulmate ของชาวธาตุลมตรงนี้เขามีพลังงานอย่างไร ในปัจจุบันนี้มีพลังงานอะไรถึงคุณบ้าง ขอดูพลังงานหน่อยสิว่าพลังงานจะสื่ออย่างไรไพ่จะสื่ออย่างไรบ้างนะคะ ขอดูหน่อย คนรักของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม soulmate ของเมถุนตุลกุมพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูหน่อยสิ <laughs> โอ้พระเจ้า ในกองไพ่มีไพ่ใหญ่ Lover ด้วย กองไพ่ของอันแรกมี The Fool มันมีพลังงานต่างชาติอยู่ตรงนี้เด่นมากเลย แล้วก็พลังงานของ energy ของแบบว่าการ challenge หรือเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับบท journey บางอย่างที่ท้าทายของรักของบางท่านตรงนี้ในธาตุลมนะคะ คือที่ขำเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าไพ่อะของพลังงานนี้มันมี energy เนี้ย ดูดีๆนะทุกคน ไข่ใช้ไพ่คนละพลังงานนะคะ ใช้ไพ่คนละกองนะคะ Chariot ขึ้นซ้ำ คือ ไพ่เนี่ยสังเกตเลยนะว่า energy เนี้ยเป็นชาวธาตุลมที่ดีลกับต่างชาติตรงๆเลยหรือดีลกับคนในเครื่องแบบ และหมายถึงอีกในหนึ่งคือบางท่านน่ะต้องบอกว่าคุณอาจจะเจออย่างที่บอกเลยอะคือคุณจะต้องเจอเรื่องท้าทายในชีวิตรักอะค่ะมันมีบางคนที่จะมีเรื่องที่ challenge แบบทดสอบเรื่องที่ท้าทายความรักหรือชีวิตรักที่มันมีสีสันที่บางทีมันมีใครเข้ามาแล้วก็มีออกไปอะไรแบบเนี้ย มันก็มีพลังงานในลักษณะนี้ได้อยู่ตรงนี้แต่ต้องบอกเลยนะว่าพลังงาน energy ของคลิปนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งที่เด่นพลังงานต่างชาติมากๆไพ่คุณไพ่นี้ดีมากเลยค่ะ ไพ่พลังงานนี้มี energy นี้นะ เขาคนนี้คือคนที่โชคชะตา นำพาให้คุณมาเจอกันอันนี้เน้นพลังงานของคู่ที่แบบว่าเป็นแนวเป็น soulmate นะคะเป็นพลังงานที่สามารถเป็นลักษณะที่ว่าแบบเป็น soulmate ของชาวธาตุลมในคลิปนี้ได้ไข่เน้นที่พลังงานของคนที่สามารถที่จะเป็น soulmate ได้ เพราะว่า ไพ่เนี้ยกงล้อโชคชะตาเนี่ยต้องบอกเลยนะว่า energy มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับจังหวะต่างๆของโชคชะตาชีวิตของคุณและเขาโดยเฉพาะตัวเขา มันจะมีบางอย่างที่ผลักดันให้เขาเข้ามาหาคุณ เข้ามาเจอคุณ หมุนเหวี่ยงเข้ามาให้เจอกัน ไพ่มันเป็นกงล้อที่ดีมากๆเลย หรือเขาเรียกว่าอาจจะมีบางท่านน่ะ ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันจะมีบางท่านตรงนี้ที่สามารถอย่างเช่นว่าเจอพวกรักที่เป็นต่างชาติ อย่างเช่นว่าถ้าเราไม่ไปทำงาน หรือถ้าเราไม่ไปทำธุระอะไรต่างๆในต่างแดนแล้วเจอกันก็จะเป็นใครบางคนที่แบบว่า มาทำอะไรบางอย่าง ในดินแดนของเราแล้วก็เจอกันอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ ทางงานนี้มี energy ธาตุไฟได้ด้วยนะคะ คิงถือไม้เท้า เป็นพลังงานของ energy ของคนเมษสิงห์ธนู เพราะไพ่ตอนเซตแรกมันมีพลังงาน The Sun ตัวแทนไฟไปแล้ว ไพ่มีพลังงานเมษสิงห์ธนูทีนี้ ตรงนี้ต้องบอกว่าคนบางท่านตรงนี้ดีลกับคนที่แบบดูดี ดูมีเสน่ห์ เก่งงาน เก่งการใช้ชีวิตได้ด้วยมากๆเลยค่ะ ทีนี้พลังงานมี energy นี้ด้วย justice ราศีตุลอ่ะโอเคเป็นอาจจะเป็นตุลดิวกับตุลด้วยกันเองก็ได้สำหรับบางท่านตรงนี้ แล้วก็ต้องบอกว่า พลังงานนี้เป็น energy ที่ เขาคนนี้เนี่ย เหมือนคล้ายๆกับมีพลังงานสถานที่บางคนเนี่ยอาจจะแบบอย่างเช่นเพราะมันมีไพ่เครื่องแบบใช่ปะบางคนอาจจะเกี่ยวกับพวกสายอย่างเช่นสายกฎหมายอะไรแบบนี้ได้ด้วย บางคนเกี่ยวข้องกับสายกฎหมาย หรือคนที่เขาเป็นคู่กับคุณได้ หรือคนที่เขาเป็นลักษณะเกณฑ์ที่จะสามารถเป็น soulmate อะไรแบบนี้ได้คือ มีบางท่านตรงนี้เกี่ยวข้องในลักษณะของพวกแบบ ทำงานสายความมั่นคงสายความถูกต้องยุติธรรมอะไรแบบนี้ค่ะเพราะไพ่นี้เป็นไพ่ยุติธรรมโดยตรงและอีกในหนึ่งคือจะบอกว่า บางท่านตรงนี้เนี่ยรักความยุติธรรมมาก เช่นอย่างสมมติว่า คนบางคนเนี่ยเวลามีความรักแล้วรู้สึกว่าถ้าอะไรที่แบบว่ามันไม่ดีกับเขาหรือรวมถึงไม่ดีกับคนที่เขาแคร์ด้วย เขาก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ตรงไปตรงมาหรือว่าหมายให้กับว่ามีเหตุผลมีหลัก มี logic ในการใช้ชีวิตหรือในการตัดสินใจหรือการมีมุมมองในความรักอะไรแบบนี้นะพลังงานนี้มี energy อ่ะสี่ดาบไพ่ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่า พลังงานของ energy ของเซตนี้เมื่อมีปิดแบบนี้มันจะหมายถึงพลังงานที่บางคนนะคะคนเหล่านั้นของคุณอะบางทีเขาอาจจะหมายให้กับว่าเหมือนมีความแบบถ้าสมมติว่าอย่างเช่นจังหวะโชคชะตาบางอย่างมันยังรออะไรบางอย่างอยู่ที่จะให้เจอกันได้ มันก็จะมีบางคู่ตรงนี้ที่มีความเหมือนแบบรอจังหวะ แล้วก็มีความนิ่งกับสถานการณ์บางทีบางคนนี้มีสถานการณ์นิ่งกับพลังงานชีวิตของการที่เขาใช้ชีวิต แล้วบางทีแบบถ้าสมมติโดยเป็นถ้าสมมติคู่บางคู่ตรงนี้ที่เป็นลมที่ยังไม่เจอกัน ถ้าเป็นลมที่ยังไม่เจอกัน หรือว่าเป็นลมที่แบบว่ามีการแบบพลัดพรากหรือแยกอะไรก็ตามแต่มันจะมีบางพลังงานที่มีความนิ่งอะไรแบบนี้ หรือว่าอย่างเช่น ถ้าคู่ที่มีปัญหา มันก็ยังแบบไม่แค่แบบว่า เป็นช่วงเวลาชะลอหรือช่วงเวลาแบบ take a break ช่วงเวลาของการพัก ช่วงเวลาของการที่แบบอย่างเช่นถ้ามีปัญหาก็ยังไม่ได้แก้ไขปัญหาอะไร หรือรอจังหวะอะไรอย่างให้มันดีขึ้น หรือแม้กระทั่งคนบางคนที่รอจังหวะเพื่อให้เจอคนรัก รอจังหวะเพื่อให้เจอคนเหล่านั้น คนเหล่านั้นของคุณที่เป็น soulmate ได้ เขาคิดแบบนี้หรือรอแบบนี้ เพื่อให้คุณกับเขาได้มีเวลาที่เป็นโชคชะตาแบบนี้ให้เหวี่ยงมาเจอกัน แล้วถ้าสมมติว่ายังไม่เจอหรือยังไม่ใช่ อย่างเช่นว่ายังเจอคนที่ไม่ใช่หรือยังไม่ได้เจอคู่ที่ใช่ต่อกัน ก็คือเหมือนแบบนิ่งๆ ชิลๆไป ไม่ได้คิดจะแบบว่ากระเสือกกระสนเดือดร้อนอะไรอะไรแบบนี้ในเรื่องของความรักนะคะสำหรับบางท่านตรงเนี้ยทีนี้อ่ะมาดูพลังงานของ Energy Moonology หน่อยสิว่า Moonology มีพลังงานอย่างไรให้กับความรักของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมบ้าง ความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ขอดูหน่อยสิว่า พลังงานในช่วงเดือนพฤศจิกายนความรักความสัมพันธ์ของชาวเมถุนตุลกุมพลังงานเป็นอย่างไรบ้าง ขอดูไพ่หน่อย ขอดูไพ่หน่อย You are very close to achieving your goal อ่ะโอเคเนี่ย ความสำเร็จเป้าหมายต่างๆ อะไรที่ดีใกล้เข้ามาแล้วค่ะ ไพ่ของคุณที่เป็นพลังงานแรกของคุณอ่ะ มีไพ่ปิดด้วย The Sun ฉะนั้นคือมันมีอะไรบางอย่างตรงนี้ที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ความสุขความสมหวังความสำเร็จใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ขอให้มีพลังงานบวกเข้าไว้ stay optimistic เข้าไว้ แล้วก็ trust เข้าไว้ trust เชื่อมั่นมากๆนะคะ มีความศรัทธาเข้าไว้ค่ะ พลังงานตรงนี้มี energy นี้ step out of your comfort zone อย่างที่บอกนะ อย่างที่บอกเลยมันมีไพ่ของบางท่านตรงนี้ที่เป็นพลังงานลักษณะที่ว่าไพ่มันมี energy พวกแบบ สี่ดาบห้าดาบอะไรแบบนี้เนาะ คืออย่างเช่นพวกสี่ดาบเนี่ยมันจะมีผลพลังงานอย่างเช่นแบบว่าพวกแบบนิ่ง พวกที่มีพลังงานแบบว่าอย่างเช่นแบบว่าไม่ได้แก้ไขอะไร ไม่ได้พยายามอะไร ไม่ได้แบบว่าแบบเหมือนคล้ายๆกับ put the effort ไม่ได้ effort หรือแบบไม่ได้ก้าวข้ามผ่านอะไรบางอย่าง ไม่ได้เหมือนแค่พาตัวเองเพื่อแบบออกมาจากความนิ่งหรือความ take a break ตรงนั้น เพราะฉะนั้นคือพลังงานนี้มันก็เลยหมายความว่าเป็น energy ต้องการจะสื่อว่าขอให้บางท่านตรงนี้ เอาตัวคุณก้าวออกมาจาก comfort zone ค่ะ เออ นะ นั่นแหละ ก็ไหนมาดูพลังงาน energy ต่อมาที่ไข่ปิดให้ในวันนี้หน่อยของคลิปนี้ มาดูพลังงาน The Hidden Truth หน่อยนะคะ ขอบคุณไพ่ The Hidden Truth ขอดูพลังงาน The Hidden Truth หน่อยสิว่า The Hidden Truth The Hidden Truth เนี่ยมีพลังงานอย่างไรถึงชาวธาตุลมตรงนี้บ้าง soulmate ของพวกคุณ คนรักของพวกคุณ มีข้อความอะไรที่เป็นข้อความแบบความจริงซ่อนอยู่ตรงนี้ ถึงพวกคุณบ้างของชาวธาตุลม คนรัก soulmate ของชาวธาตุลมมีความจริงอะไรซ่อนอยู่ตรงนี้บ้าง ของชาวธาตุลมดูหน่อยซิ นั่นไงเห็นปะ ต้องบอกว่าพลังงานนี้เนี่ย มันมี energy นี้อย่างชัดเจนเลย ดูนะคะไพ่คือ the timing just wasn't right for us the timing just wasn't right for us คือมันก็คือไพ่ต้องการจะมาสื่อว่า มันก็แค่เป็นช่วงเวลาที่มันยังไม่ใช่เวลาที่มันดีหรือเหมาะสมหรือใช่แค่นั้นเอง พอไพ่ตั้งแต่พลังงานแรกเลยของคุณอะกลางพลังงานมันมี energy นี้5ดาบ มันคือการที่แบบว่าอย่างเช่นคนที่แบบ เป็นจังหวะที่มีการห่างกันไป แยกกันไปแล้วก็ตามแต่ไพ่ของคุณในพลังงานตรงนี้สังเกตดูว่าไพ่ต่อมาในเซตที่2เนี่ย มันมี energy ของม้าศึกถึง2ใบ มันคือความ challenge ท้าทายหรืออุปสรรค แล้วก็ไพ่มีพลังงาน Wheel of Fortune ด้วยเพราะฉะนั้นคือใครจะบอกงี้ว่าคนที่ใช่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นอดีตหรือปัจจุบันยังไงมันก็จะมีพลังงานเหวี่ยงกันกลับมานะคะ ต้องบอกแบบนี้เลยต้องบอกแบบนี้ตรงๆ ขอให้คุณแบบว่ามีพลังงานบวกและความเชื่อมั่นศรัทธาเข้าไว้ อะไรที่มันแบบว่ามีความแบบเปลี่ยนแปลงหรือบางทีความรักที่มันแบบมีแบบ ความรักที่มันมีอย่างเช่นแบบว่าใครเดินจากเราเราเดินจากใครอะไรแบบนี้ มันก็แค่เป็นเวลาที่ไม่ใช่แค่นั้นเอง แต่มันจะมีอะไรที่ดีๆอ่ะดึงดูดเข้ามาให้กับคุณหลาย ๆ ท่านตรงนี้ไพ่คุณมี The Sun และไพ่คุณก็มี Wheel of Fortune พลังงานดีมากนะคะ แต่มันกว่าที่มันจะเกิดมันใช้เวลาและใช้ช่วงเวลาต่างๆ เพื่อให้ไปสู่จุดที่เป็นเวลาที่ใช่แค่นั้นเอง อ่ะโอเคค่ะ เอาพลังงานมาให้แล้วนะทุกคนไพ่มีพลังงานบวกที่ดีมากมารับพลังงานกันนะคะ ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของใคร KHIDOZ อย่าลืมนะคะ ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของใคร KHIDOZ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ